สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโชว์ ฟาร์ม NPC ที่ใช้ได้ในเวอร์ชัน 1.8 เดี๋ยวกด F3 ให้ดูเลยมา นี่ 1.8.2 เลยซ้ำ P6 อีกต่างหากเล่น Snapshot ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรืออะไร แต่มันก็ได้นะ คือ ไม่รู้ดิ มันบั๊กหรือเปล่า แต่ถ้าบั๊กก็โชคดีไป ก็ เดี๋ยวลงไปให้ดูเลยแล้วกัน นี่ ฟาร์มอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวฟาร์มนี่ก็ ขนาดก็น่าจะประมาณนี้มั้ง ปกติ เพราะว่า ก็ ไม่รู้สร้างมั่วๆ ไม่นึกว่ามันจะเกิด แต่มันก็เกิด แต่แล้วมัน คือหลักการของฟาร์ม 1.8 ก็คือต้องมีข้าวด้วย ต้องมีก็ข้าวแครอทอะไรมันถึงจะมีลูกได้ แต่อันนี้น่าจะเป็นฟาร์ม NPC ที่ ไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยปั๊มเร็วแบบที่มันน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มีลูกนะตะเกียลูกมันเห็นอยู่ ตัวเล็กๆ แล้วก็ตรงเฟนนี่นะครับ เฟนเนี่ย ไม่ต้องทำ นะครับ ทำไว้สวยงามเฉยๆ เพราะว่า ให้มันเดินง่ายๆหน่อยจะได้ไม่ตก ส่วนฟาร์มนี้ มันน่าจะใช้ได้ยันมันคิดว่าเป็นหมู่บ้านเพราะว่ามันมีโกเลมมาด้วย ก็ เดี๋ยว จะเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวไปสร้างให้ดูกันเลย อันนี้กี่บล็อกวะนับแป๊บ6 7 8 9 9บล็อก เอานี่มันเป็นขนาด7x7แล้วข้างใน เพิ่งรู้เนี่ยสร้างมาตั้งนาน ไม่รู้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนึงนะครับ อ่ะนี่ เราก็หาที่โล่งๆสักที่หนึ่ง ทำแล้วกัน นี่ ขั้นแรกในการทำฟาร์ม NPC เราก็ต้องมีฟาร์มข้าวให้มันก่อน เสร็จแล้ว ฟาร์มข้าวก็ ตามใจเลยใครจะทำเล็กทำใหญ่แต่ขอทำแบบ เล็กๆแล้วกัน ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมอยู่ดี shovel มันถึง มีเอฟเฟกต์ enchant ด้วย เพราะว่ามัน มี เหมือนกล่องคอมแมนที่สร้างทิ้งไว้นะครับ ซึ่งมัน ใช้ได้ดีเลยถ้าแบบอยากจะเคลียร์ที่เยอะๆแต่เคลียร์ทีมัน เคลียร์ได้ไม่ค่อยดี เสร็จละ ขั้นต่อไปก็คือ อันนี้สำหรับส่วนตัวนะคือ อยากจะวางใบบัวเพื่อให้ NPC มันไม่ไปจอมแจมกันเล่น 3 ทำกำแพงรอบๆมัน ขั้นตอนนี้ขอใช้นี่กัน Andesite บล็อกโปรด บล็อกเปิด บล็อกโปรด สร้างสูงสัก3ก็คงพอมั้งครับ คือ ไม่รู้ดิ สร้างเล่นๆแล้วมันได้เฉยก็เลยอัดเลยแล้วกัน นี่ สร้างไปเรื่อยๆ เสียดายเนาะ ทำไม Minecraft เขาไม่คิดจะสร้าง World Edit มั่ง ก็ไม่รู้สินะ มันก็ ถ้าสร้างมันก็คงดี จะได้ไม่ต้องมานั่งทำอย่างนี้กัน ขั้นแรกเสร็จแล้ว ขั้นที่2 ใช้บล็อกให้เปลืองยิ่งกว่าทำเหมือน อีกขั้นหนึ่งอะ คือ เดี๋ยวก็รู้เองแหละ ว่าจะทำอะไร นี่ เสร็จแล้ว เราก็หยิบประตูอะไรก็มา แล้วเดี๋ยว ดู คือน่าจะประตูอะไรก็ได้ เพราะว่า ตะกี้ก็ใช้ Acacia เพราะว่าเห็นในคลิปของ Vintage Beef เขาก็ใช้ Acacia เหมือนกัน ซึ่ง Ito Lab เขาก็ใช้ Acacia เหมือนกันในการทำฟาร์มให้ Vintage Beef ซึ่งก็ใช้ด้วยแล้วกัน มันก็ดูแบบกองแก๊งดีประตูมันกองแก๊ง มากๆ ซึ่งเราจะไม่รีรอแล้วก็รีบๆทำกันเลย แต่แล้วนี่มันก็จะมีตรงนี้ก็วางไว้อีก วางเข้า วางเข้าไป วางไปเรื่อยๆ วาง อย่างมีความสุข มีประตูละ ก่อนก็จะแบบ มันก็จะเกิน 20 เกินเรียกว่าไง ต้องมีบ้านเยอะๆอะ ถึงมันจะอยู่ ถึงมันที่จะเป็นหมู่บ้าน ซึ่ง ถ้าบ้านมันน้อยเกินอย่างหมู่บ้าน NPC มันบางทีมันเป็นหมู่บ้านพิการ มันมีน้อยมาก มีแค่5หลังมั้ง เท่าที่รู้สึกว่ามันจะน้อยสุดก็คือ5หลัง มันไม่ มัน เรียกว่าไง มันน้อยมากแบบ คือ NPC ตายแล้วตายเลยแบบ ไม่รู้จะทำยังไง ปักท็อตให้มันหน่อย เดี๋ยวเราก็ปิดด้วยบล็อกบนสุด ขอเป็น andesite บล็อกใหม่ บางคนบอกว่าใช้แต่บล็อกใหม่ บล็อกเก่าไม่ใช่เหรอ ไม่ใช้อะ ไม่อยากใช้ ไม่สวย นี่พอเสร็จแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็ โอเค มันก็เกือบเสร็จแล้ว เราก็ กลัวมันมีอะไร spawn เนี่ย ก็ ขอ slab วางไว้หน่อยแล้วกัน slab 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 อยู่ไหนวะ slab slab หายเว้ย โอ้ย slab หาย <coughs> พูดไปพูดมาเสียงแหบเฉย slab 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 ไม่รู้นะว่าคลิปนี้มันจะยาวเท่าไหร่ แต่ก็ขอให้มันยาวไม่มากนะ YouTube แม่งเป็นอะไรไม่รู้ อัพ5นาทีมันก็ล่อไปครึ่งชั่วโมงแล้ว อันนี้อัพครึ่งชั่วโมงมันไม่ล่อไป1วันเลยล่ะ เสร็จแล้วตัวเหมือน ตัว spawn เสร็จแล้วเราต้องมี NPC ในครั้งนี้เสก เพราะว่า ขี้เกียจ ไปทำอะไรแบบในซิงเกิลแบบ นั่งทำนู่นทำนี่ให้ NPC เปลี่ยนจากซอมบี้เป็น NPC โอ้ยเกลียด ทำยาก นะขั้นตอนต่อไปกัน แป๊บนึงนะ กินน้ำก่อน NPC ที่ มันเป็น แบบอันนึง อ่ะ กลับมันกันต่อเลย เพราะว่า ตะกี้โทรศัพท์เข้า ก็ต่อกันเลย คือ NPC ต้องเป็น NPC ที่เป็น farmer ซึ่งมันจะตัวสีน้ำตาล น้ำตาล ตัวแบบนี้ครับเป็น farmer แต่ตัวนี้มันเรียกว่าเป็น shepherd ก็คือ shepherd มันเหมือนแบบคนเลี้ยงแกะอะไรมันเนี้ย ก็หาไป ถ้าใครไม่ได้ก็ไปหาซะ อันนี้ shepherd ตัวเดิมนี่หว่า ก็ถือว่าเนี่ย feather ก็ได้ farmer feather มันก็มีเหมือนกันนะครับ คือตอนนี้ขอเรียกว่าฆ่ามันก่อน เดี๋ยวถ้าว่างๆจะมารีวิว ตัว command block ที่ใจกลาง map ให้ดู ดูนะครับ นี่ไอ้ชัด ตาย ตาย นะครับ นี่ครับ มันเห็นว่ามันจะยังไม่มีหัวใจปิ้งปังอะไรกันเลย เพราะว่ามันยังไม่มีพืชให้มันปลูก ซึ่งเราก็ต้องโยน ให้มันเป็น seed แล้วกัน seed potato และแครอท แครอทอยู่ในแครอท ต้องพูดภาษาอังกฤษจะเข้าอาเซียนแล้ว อันนี้ในตัวดำ เฮ้ย มึง นี่ เอาไปปลูก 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 ปลูกสิ รอดูอยู่นะ เฮ้ย มึงเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้ได้ไงวะ โหดร้ายมาก แม่ง เอา potato ที่อุตส่าห์ให้ไปทำอย่างอื่น นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เริ่มปลูกครับ เริ่มปลูก เริ่มปลูก ซึ่ง เดี๋ยว มึงเอาอีกแล้วเหรอ ตรงนี้มึงปลูกพืชอะไรวะ ปลูก potato ตรงนี้ปลูกอะไร ปลูก potato นี่หว่า เฮ้ย เหมือนมันจะ control นะ นี่ ตรงนี้มันปลูกแครอท มันก็จะปลูกอะไรวะ เฮ้ย มึงหลบหน่อย นี่มันก็จะปลูกแครอท เช่น คือเราก็ให้ของมันไปเยอะเนาะ มันน่าจะมีอะไรปลูกหน่อย อย่างเช่น ลองดูนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ปลูกข้าว เริ่มมีปิง ปิงปิงปิงวับกันแล้ว คือ พอปิงวับเสร็จมันก็จะมีลูก พอมีลูกเสร็จ มันก็จะมี NPC สืบเนื่องกันต่อไป ซึ่งก็เนี่ย ก็เรื่องธรรมดา เสร็จแล้วไอ้นี่ ฟาร์ม NPC จะไม่มีทางเข้าทางออก เพราะว่ามันก็อยู่ภายใน ซึ่งฝรั่งบางคนเขาก็ใช้การเจาะรูถ้าลูกมันเยอะๆแล้ว หรือไม่เขาก็ทำรูแคบๆเลย ประมาณอันนะ เนี่ยประมาณนี้ครับ ของผมนี่คือทำใหญ่ไปเล่นๆ คือข้างในจะมีพื้นที่แค่2 คูณ 2แล้ว ก็จะมีรูให้ลูกมันตกลงไป แล้วก็มีอะไรรองรับข้างล่าง ก็ถือว่าเป็นการจบคลิปแค่นี้ครับ ถ้ามี NPC เยอะกว่านี้ ปิงวับกันอีกแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ต่อจากตะกี้นี้สัก5นาที 5 นาทีได้มั้ง ก็ไปทำบันไดตรงนู้นแล้วก็ทางเดินอีกนิดหน่อย iron golem เกิดครับ แปลว่า มันก็เกิดกันง่ายมากเลย เพราะฉะนั้น คลิปหน้าน่าจะสอนทำฟาร์ม iron ดีกว่า นะ บ๊ายบาย จริงๆแล้วนะ